แกงแซ่บคือหยัง พู้น อุ้ย หน่อบักงาม หน่อบักงาม เพราะมันตั้งบ่ได้ งอแง เดี๋ยวสิเอาไปให้อันผู้บ่าวอันเฮ็ดให้ ผู้บ่าวก็กำลังไปเที่ยวเม็กซิโกพู้น <laughs> คันลาวบ่อยู่นำจั่งซี้ สิเฮ็ดหยังก็บ่เป็น สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า กำลังสิพากันไปสับหน่อไม้ <laughs> ทีมงานสับหน่อไม้ บักหล้าก็สิไปแม่นบ่ สวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะกันจ้า จ้า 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 จ้า
สิพากันไปหักหน่อไม้ เออ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ นี่เขามันยังเขียวบ่นี่ คืองามแท้ เขียวงามคักเนาะ เอ๊ะ เขาเพิ่นคืองามกว่าหมู่ฮะ หว่านก่อนหมู่บ่ เอาตาแล้วสิไปไส
ออกกำลังกาย
อ๋อ อุ้ย งามคักเนาะ ของแม่ยายวันจังสิบ่จังซี่บ่ บ่ อุ้ย เพิ่นมีน้ำตัวนี้ มันมีน้ำเองคือเพิ่นสูบใส่ โอ้ น้ำเพิ่นทำเลดีเนาะ มันฟังนี่เพิ่นบ่มีน้ำ เงิดหลาย
มันสิเป็นน้ำ สูบน้ำมาหว่านเขา
อ๋อ มันก็ โอ้ย มันก็บ่ได้ไปมาลำบากแล้วเนาะ มีน้ำอยู่หน่อยหนึ่ง
น้ำใส่
เออ โอ้ย 2 นาทีส่ำนั้นตัวฮอด มันก็บ่ได้ไกลเนาะ
เขาเขียวมัน
นี่แม่นของเราเบิดบ่
ลงหอดหัว
เออ
ไปตีนบ้านลงหอดหัว
ปลาทีเรายาวเลยเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้องมาฮอดแล้ว สิพามาเบิ่งหน่อไม้เพิ่นกำลังออก นี่ พุ้นน่ะ ทีมงานพุ้นนำแม่เบิ่งไปพุ้นละลูก พ่อสวัสดีค่ะเนี่ย ไป นำแม่เบิ่งไปพุ้นละ แม่สิถ่ายทำลงไปพุ้นละ เฮ้ย นี่ นี่เบิ่งหน่อไม้พ่อแม่พี่น้อง นี่มันขึ้นมันเหี่ยวขึ้นแล้วนี่ เพีย มันหังแปลนดีดีเลยพี่น้อง แต่ว่าหน่อไม้บ่ค่อยขึ้นปานใดเนาะ ไปเดี๋ยวสิพามาเบิ่ง มื้อนี้พามาเบิ่งหน่อไม้ สิมาหักหน่อไม้ มาชมทุ่งไร่ทุ่งนานะจ๊ะ หน่อนั่นมีอยู่หน่อหนึ่งเห็นบ่นั่น นั่นหน่อไม้บ่ได้ใส่ขากล้องเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิใส่อยู่ ได้ลูก อย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อว่าติ ให้ดังระเบิดระเบ้อไปเลย ใส่ล่ะ แม่สิเข้าไปได้บ่ล่ะ
แม่อยู่นี่ล่ะ
ใส่แม่เบิ่ง
อยู่หุ่น
เอา
เนี่ย
โอ้ย สวัสดีค่ะ ใส่หน่อย พูดว่าก้อนเอาใหม่ บ่ เจ้านั่นล่ะ ไป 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 ไปหัก
เพิ่นแทงอยู่
เพิ่นแทงหยัง ใหญ่เป็นสาวเป็นหนุ่มเบิดแล้ว เพิ่นให้หักไอ้เบิ่ง เขาบ่ให้สับ อันนี้คือทีมงานพ่อแม่พี่น้อง
ทีมงานป่าแตก
ไม่ฮ้อนแม่อยู่นี่นะ โหลดมาเลยวะ
ทีมงานป่าแตก แตกป่า
เอาไป เฮาก็ไปปอกเฮ็ดหมกเลยได้บ่ไอ้เบิ่ง
ได้
เนาะ
เอาไปเผาก่อน
เผาก่อนบ่
ใช่บ่
นั่นดิ หน่อไม้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นั่นน่ะ หน่อเพิ่น อันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้อีหยัง
หน่อไม้ตรง
หน่อไม้ตรง พู้น แซ่บแซ่บ แกงมื้อนั้นแซ่บว่าซั่น หัก เขาบ่ให้ห้ามสับ เขาให้หักเอาพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งหน่อน้อยๆ เพิ่นสิขึ้นหลายเนาะไอ้เบิ่งเนาะ
แม่น กำลังแตก
สิได้หลายหน่ออยู่ดอก มันก็ขึ้นเรื่อยๆ เนาะ ปลูกไว้จักปีมันได้ส่ำนี่
3-4 ปี
3-4 ปีก็ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นที่ไอ้น้อยลาวไปงามคักเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง มีอีกอยู่บ่ฝั่งนั้น พุ้นน่ะ หน่อหนึ่งข้างในพุ้นน่ะ
เอาไปเบิ่งมื้อวาน
วางมื้อวาน วางมื้อก่อน แกงแซ่บคือหยัง พู้น อุ้ย หน่อบักงาม หน่อบักงามพี่น้อง นี่อีก
น้อยก่อนนี่ให้หักบ่น้อย
หักเบิดเลยเพิ่นเอา เอา เพิ่นว่าหักเบิดเลย เฮ้ย จักว่าเว้าแนวใด <laughs> อันนี้เพิ่นก็หักกะปลูกมันบ่นี่ นี่
แม่น
เออ นี่ อันนี้เพิ่นปลูกใหม่พ่อพี่น้องจ้า
ต้นนี้หน่อไม้หวาน
อ๋อ นี่หน่อไม้หวาน
หน่อไม้จืด หน่อไม้หวานแหม ฝนบ่ตก ออกบ่ทันไง
นี่หน่อเพิ่นกำลังขึ้นเนาะนี่ นี่เห็นบ่พ่อพี่น้อง หน่อน้อยๆ เพิ่นน่ะ กำลังขึ้นคือกัน เอ้ย ถ้ามันออกนี่กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วเนาะ
ฝนมันแห้งแล้ว ออก
ว่าบ่ออกมันออกอยู่เด้นี่ นี่เห็นบ่ ใส่ โอ้ นี่ยอดหนึ่งพี่น้องจ้า บ่สังเกตก็บ่เห็นเนาะ เลิศ ฝุ่นยอดหนึ่งเลยเบิ่ง อันยอดหนึ่ง บ่มี ก็ผุ่นมีอยู่กำลังขึ้น แต่ว่ามันบ่ทันได้พอเอาได้ดอก หน่อมันบ่คือกัน สีมันคือบ่คือกันฮะ นี่ป่านี่เห็ดปวกออกเด้อพี่น้องเอ้ย มาบ่ถึกยาม
นี่ นี่ออก
นี่ แล้วว่าเห็ดปวกออกว่าซั่น แพทย์ทางมาบ่ทันถืกยามเพิ่นจักเทื่อ
เดือน 10 มาโลด
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หน่อเพิ่นสาบลาบอยู่นะ พุ้นน่ะ เอาอยู่บ่หน่อน่ะ
เอา
หน่อนั่นใหญ่งามอยู่เนาะ ก้อนนี่ก็เป็นสีขาวคือกันพุ้นน่ะ แนมเห็นข้างใน เออ เป็นสีขาว เออ
กินตูนบ่แม่นว่าอันนี้เห็ดปวกออก
ใส่ โอ้ย เห็ดปวกออกนะแม่
มันออกเดือน 10
บ่ นี่มันเดือนหยังฮะ เดือน 8
มันเดือน 7
เดือน 7 เดือน 8 ออกมาบ่ถืกยามพี่น้องเอ้ย ก็สิฝนตกคักๆ พุ้นละ มันค่อยสิออกเนาะ เห็ดก็ได้
นี่บ่
บ่มี บ่เห็น
กูสิลงตัวที่ขาย
มีบ่ บ่มี โอ้ย อีน้อยๆ มันคือย่างคือแท้พุ้นน่ะ เฮ้ย พามาใส่เพิ่นกัน
ย่างเหยียบต้นพิพา
ข่อยก็บ่แม่นอยากเหยียบหรอก
ปลาเห็ดเผิ้งมันออก มีบ่
บ่ บ่
มีก็ออก
บ่มีดอกไป
น้ำเด้อ
เออ ลาย่างไปทางพุ้นลูก
ไปถ่ายปลามันสำปะหลังเลยดิ
นี่ป่ามันผู้ใดนี่ ของเจ้าบ่ นี่ป่ามันสำปะหลังเพิ่นพ่อพี่น้อง นี่เนี่ยหมู่นี่ นี่ป่าเห็ดเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผาะ เห็ดปวก เห็ดเขาไข่ เห็ดเผิ้งแม่นเบิดเลย ไปเตรียมตัวกลับบ้าน เออ แล้วละละ
ลงน้ำ ไปเบิ่งน้ำห้วยกับทายคลองมีเตือยไปหั่น
มันย่างลงไปได้อยู่ติ
ได้นะ ย่างไปข้างติ คลองไปส่องเบิ่งในห้วยไทย ข้างคลอง
มาเด้อ มาเด้อ ฮะ โอ้ย เพิ่นเห็นฮูแย่น้องบอล พุ้น บ่ได้ใส่ขาอันกันสั่นเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัย ว้าย มีหอบักม่วง นี่บักม่วงพี่น้อง นี่ เฮ้ย บักม่วงเพิ่นพุ้นน่ะ ว้าย บักม่วงมีลูกตัวนี้ นี่ บักม่วงเรา นี่ บักม่วงกำลังสิเป็นหน่วย ธรรมชาติจริงๆ พากันเมือก่อนก็ได้เด้อลูกเด้อ พลอย กลับก่อนก็ได้นะ มาสับหน่อไม้ พาพ่อแม่พี่น้องมาสับหน่อไม้ ไป เออ เอาไปเลยลูก นี่ห้วยพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่คลองน้ำเพิ่นมีปลาด้วยนี่ ปลานี่ นี่ ปลามันขึ้นมานี่ เพิ่นเอาปลามาปล่อยไว้พ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ เอามาปล่อยไว้ก็ได้ พุ่นน้ำห้วย สมัยแต่กี้ก็หาอยากหากินอยู่นำมื้อนี้ล่ะพี่น้องจ้า พุ่นน่ะมีหอดปัว มีหอดอันนี้ น้ำห้วยก็หลายอยู่เติบอยู่เด้อพุ่นน่ะ สองเสือน่ะเมือแล้ว ไปกลับไปก่อนเลยลูก จ้า เดี๋ยวแม่ตามไปลูก ธรรมชาติบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาพ่อพี่น้อง พุ้นทางพุ้นก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ ทางพุ้น คันบ่ยากก็เพื่อเพิ่นได้เฮ็ดแกงให้กินให้เบิ่ง อันซุปหมกให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ลางท่าค่ำมาแลงมามันยาก แพทย์เองก็ยากนำผู้เฒ่าคือกัน สิได้อาบน้ำแม่ใหญ่เฒ่า เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แต่ว่าก็อยากเฮ็ดให้กินให้เบิ่งอยู่ หน่อไม้ก็ได้มาแล้วเรียบร้อย หน่อไม้ของเฮาที่ได้มา งามคัก สวยสวย ใส่แม่ยายแตนละเมือละติ อ๋อ บ่ แล้วย่างลงไปพุ้นบ่ เฮาเมือก่อนลาวแล้ว ไอ้ว่าหลานมาวันเสาร์ก็สิวันเสาร์ในหลาน หมกวิธีการอิหยังก็เขาเอิ้นเบิ่ง เผาหน่อไม้ เผา
จักเผาจักล่นนะ
เราล่นเอาพี่น้องจ๋า สิหมกหน่อไม้ หมกหม้อเนาะ มันอ่อนเบิดเลยเด้อเนาะนี่เนาะ นี่ แม่น อ่อน ยานางเฮาเด้มีบ่
บ่อึดดอกที่บ้าน เก็บเอามาได้ก็บ่อึดดอกยานาง
เพื่อน เห็นแนวใดบ่พ่อพี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเคี่ยนหน่อไม้นี่ เคี่ยนได้หลายเติบแล้วล่ะ เตรียมโตสิไปหมก เพราะว่าขากล้องใส่บ่ได้ หามุมกล้องว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เคี่ยนแล้วสิเอาไปต้มเด้อจ้ะ ต้มแล้วค่อยมาหมกหม้อ ป่นเฮาก็เหลืออยู่บ่อนบ่แม่ แม่ใหญ่เฒ่าเนี่ย เสียเรากินกับหยัง กินกับป่นน่ะเนาะ เคี่ยนหน่อไม้พ่อแม่พี่น้อง เคียนง่ายง่ายหน่อไม้มันอ่อนพ่อพี่น้องจ๋ามันมืดแล้วเด้อนี่พี่น้อง มืดแล้วบ่ได้เปิดไฟ เดี๋ยวทำมาเบิ่งวิธีอันหมกหม้อกันเด้อจ้ะเด้อมันก็สิฮู้แล้วว่าหมกจังใดกันมาเบิ่งกันมันก็แตกต่างกันออกไปเนาะได้ฟีลบ้านๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้ออื่นค่อยเฮ็ดมื้ออื่นมาแกง
เป็นแกง นี่หลายนี่
นี่อันเยนางพ่อแม่พี่น้องเยื่อแล้วตำไว้ หน่อไม้เคี่ยนแล้วก็สิกำลังต้ม
เป็นยูทูบ
ยูทูบเบอร์นี่จ้ะ กำลังต้มเคี่ยนเสร็จแล้วเฮามาล้างคั้นน้ำบ่แล้วเฮาเอามาต้มจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเดี๋ยวรอมาเบิ่งตอน หมกเด้อจ้ะเด้อแซ่บๆนำกันจ้ะ
นี่จ๋าแล้วมือแล้วจ้ะ
โอ้ยพุ่นน่ะ เตรียมพร้อมลงหม้อว่าติ พูดหมกหม้อ
ผงชูรส ใส่รสดีเอาใส่หรอ
เพิ่นบ่เห็นดอกผงชูรสเมื่อกี้ถ่ายบ่ทันเด้อเบิ่ง
ใส่แล้ว
เพิ่นบ่เห็นถ่ายบ่ทัน <laughs> แม่ครัว
เออ
แซ่บคักได้ปลาแดกแบบนี้
แม่น ใส่เนาะ
นั่นล่ะเดี๋ยวค่อยปรุงเอาใหม่
เขาไป
เดี๋ยวค่อยปรุงเพิ่มเอา จังน้อยก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมกินมากินข้าวนำกันเด้อ
นี่ละแม่ว่าสิเอาหมูปลามา
มากินข้อยสิโทรเอิ้นยายบัวอยู่
เออนี่บ่เต็มเลย
ถ้าเพิ่นมาสิได้เตรียมแนวให้เพิ่นดื่มเครื่องดื่มเพิ่น ถูก
เออ ไหนแต่กูได้หางแต่มันมาอย่างขึ้นฮอด
เนาะ
เอาน้ำเพิ่ม
เดี๋ยว
ขึ้น
ใส่อีกจักหน่อยๆบ่เพียว
แม่ว่าพ่อแล้วนี่บ่เป็นหยังพ่อ
พอแล้ว
ถ้ามันแห้งเราค่อยเติมเอา
แล้ว จังเติมก็ได้เพียว
เอาใส่เตาถ่านเลยบ่ต้องไปเตาแก๊ส
นี่เอาใส่นี่ล่ะ
จังค่อยแซ่บ
มันค่อยแซ่บแม่นนี่ บรรยากาศ
เข้มแห้งเด้อแม่เอ้ยพอแล้ว
มันหยังนั่น
จักว่าเบิ่งเนี่ยมันชูรสหรือน้ำตาล
ก็ลืมเลยเนาะโอ้สุรใส่เลยเนาะ
เออ
โอ้เกียบไปตัวหาง
จักชูรสหรือน้ำตาลก็มันน้ำตาล
น้ำตาลตัวนั้น
เออเนาะพี่แม่ตัวนี้ใส่แม่นถูกนี่
ฟังหาจะเอาตะไดใส่
แล้ว
กูเรีย
ชูรสชูรส
กูเรียเบิ่งอยู่กูเรียเบิ่งอยู่
จริงแล้วเรีย
โอ้บางหันแล้วเสียน้ำตาลใส่
เออแม่ลืมว่ากูเอากูว่ามันชูรสกูเสือใส่อีกเออโอ้ยมาวนที่นี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งหม้อฟดบกบกบกอยู่เดี๋ยวสิไปเอาแนวมาคนก็จะแซ่บค่ะ น่ากินมาก ฮ้อนฮ้อนค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หน่อไม้หมกหม้อหน่อไม้หักมาสดๆเลยนะจ๊ะเนี่ย ตาแซ่บค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาเด้อ มาแซ่บๆมากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ ผักอีตูใส่ก็กินได้เลย ซิมกันนะซิมกันนะ แซ่บ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว แม่ครัวหัวปลากำลังใส่ผักอีตูพ่อแม่พี่น้อง
แม่ครัวภูมิปัญญาชาวบ้านเลย
ภูมิปัญญาชาวบ้านแซ่บแซ่บ ซิมให้เบิ่งนำแหน่ จะสิได้กินให้เพิ่นเบิ่งบ่ได้กินให้เบิ่งข่อยคือฮ้อนคักแท้ ขากล้องข่อยก็บ่ดีเด้อพ่อแม่พี่น้องขากล้องข่อยมันตั้งบ่ได้ งอแงเดี๋ยวสิเอาไปให้อัน ผู้บ่าวอันเฮ็ดให้ผู้บ่าวก็กำลังไปเที่ยวเม็กซิโกพุ่น <laughs> คันเราบ่อยู่นำจั่งซี้สิเฮ็ดหยังก็บ่เป็น
หอมห่วยๆเลย
หอมมือแต่แซ่บเนาะอุ้ยพี่น้องเอ้ยมาเด้อเอาพากันตักข้าว ตักไปคนละถ้วยสองถ้วยข้าวเหนียว ซ้ำนั่นล่ะซิมเบิ่งดูไอ้เบิ่ง
อ่า เรียบร้อย
ซิมให้เพิ่นเบิ่งแหน่เพราะเพิ่นว่ามันแซ่บนำเฮา นัวบ่
นัวนัวนัวแซ่บค่ะแซ่บ
โอ้ยแซ่บแซ่บแล้วพ่อแม่พี่น้องแซ่บแซ่บพุ่นน่ะอุ้ยแต่แซ่บแฮง แซ่บให้เบิ่งแหน่
รับผิดชอบมันก็บ่รับผิดชอบ
อืม
นี่
มันก็จังสิติมันฮอดเดือนฮอดดาวมันก็มาลำมาลอยคือเก่า
อืมดนตรี
กับข้าวพ่อแม่พี่น้อง
มันบ่สนใจ
มันสิมาอยู่ตัวมันว่าสิมาบ้านเสาร์
เออจ้างก็บ่มามันโทรมาแล้วมันบ่ได้มา
บ่
ผู้บ่าวที่น้องเจ้า
มาอยู่บ่ได้มา เดือนหน้า
ซิมหมกหน่อไม้เจ้าดูแม่ยายแตน
ก็สิมานี่แหละ
แจ่วหน่อไม้แซ่บๆด้วยจ้า
เออ
จ้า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 มาเด้อพี่น้องเอ้ย กับข้าวอี
<laughs> มื้ออื่นสิเอาคลิปมื้อนั้นที่อันนั้นที่หมู่เจ้าพากันเฮ็ดขนมจีนน่ะแหมสิเอาลงอยู่ทันได้เอาลง
กับข้าวอีสานแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อค่ะมาเด้อ อืม
พี่น้องซ้ำนี่ล่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่ล่ะบ่แซ่บแต่หยัง
บ่เสียแต่ บ่เสียแต่คนป่วย
เออเว้าคืออันลูกสาวเพิ่นแท้
อืม
บ่แซ่บแต่คนป่วยล่ะยายเพิ่นว่าหันเฮ็ดหยังให้กินก็ได้
<laughs> เพิ่นไปนอนอยู่จะคืนกับตอนนั้นเพิ่นโทรมาหาแม่
นั่นล่ะจ้ะ จะคืนก็สองคืนบ่เพิ่นนอน
อืม
นี่ล่ะจ้าซ้ำนี่ล่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุก like ทุกแชร์ได้เอาเลยเบิ่ง
เอาเลย
เอาเลยตัว
ผู้ประชันได้ตัดปีนี้ปีตาย
อยู่ดีไม่แห้งขอบคุณหลายๆจ้ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้า
มันปีหน้ามันก็สิย้อนขึ้น ไปเป็นต้น